ก็สวัสดีนะครับ กลับมาเจอผมอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาเล่นเหมืองแร่ลึกลับนะครับ ด้วย speed สูงสุดนะฮะ ก็จะมาเริ่มที่ด่านห้าแล้วก็ด่านหกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเราจะผ่านยังไงนะฮะ เพื่อความรวดเร็ว โดยที่ไม่ใช้ตัวช่วยอะไรเลยนะฮะ ขอใช้ skill ครับ ขอใช้ skill ก็เราเน้นสูตรดันป้อมนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย คนที่จะดันป้อมได้ก็ต้องมีตัวพวก space หนักๆนะครับ แล้วก็มีตัวที่เดินเร็วนะครับ วิ่งเร็วครับ แนะนำว่าเป็นรูบี้ เอ่อ โคบี้นะครับ แล้วก็ตัวอื่นตัวไหนก็ได้ครับที่เป็น space หนักๆที่สามารถคุมเกมได้นะครับ ที่เหลือก็จะไม่ยากครับ ง่ายแป๊บเดียวครับ จบแล้วใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ โอเค ด่านห้านะครับ เดี๋ยวไปดูด่านหกเราก็ใช้ step เดิมนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนการปล่อย ranger นิดนึงนิดนึงนะฮะแล้วก็สังเกต monster ด้วยนะครับว่าเวลามันออกมานี่ ด่านนี้นี่ห้ามให้มันเดินออกมาเลยนะครับ หลังจากพายุแล้วนะฮะโอเค กดล่วงหน้าไปเลยก็ได้ครับ ไม่ไงเดี๋ยวแป๊บเดียวป้อมก็แตกแล้วครับ มูลกับรอนรวมพลังกันนี้เท่ากับคูณห้าครับ แป๊บเดียวป้อมแตกครับ เรียบร้อยครับรวดเร็วทันใจนะครับโอเค เดี๋ยวไปกด ทีนี้เราจะกด ranger กันไม่ได้ <laughs> โอเคครับ จบนะฮะ รวดเร็วทันใจครับ